สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องแสงเดอะอีสาน Channel คือเก่าเนาะครับพี่น้อง อันดับแรกก็ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ตัวกับผมด้วยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินตำเล็บมือนางครับพี่น้อง ตำเล็บมือนางใส่ขนมจีนเนาะพี่น้อง เผ็ดๆพี่น้อง เบิ่ง เล็บมือนางครับพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง ผักก็มีแต่โหระพาครับ บักแตงกวาแล้วก็ผักกาดพี่น้อง บ่ต้องบอกว่าหยังหลายดอกเนาะครับเนาะ มากินกันเลยครับพี่น้อง มาเด้อครับ มาแซ่บนำกัน คำแรก เล็บมือนางก่อนเลยครับพี่น้อง โอ้ คักหลายครับพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ขออนุญาตบือกินน้ำหน่อยเด้อครับพี่น้อง เผ็ดครับ มาครับ ใส่กันต่อเลย น้องแซ่บ อืม อืม อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ตัวกับผมเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ